มาดู costume กันดีกว่านะคะ นี่หน้าตา costume จะเป็นแบบนี้นะคะ costume Festa Rainbow Hair นะคะ นี่ก็เป็นของดีจากงาน เอ่อ Ragnarok Festa สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้นะคะ นี่ความสามารถของ costume นี้นะคะ ก็จะสามารถใช้สกิล Comet Level ห้า ได้นะคะ แล้วก็ลด cooldown สกิล Comet ยี่สิบ วินาทีนะคะ ก็คือ cooldown เหลือศูนย์นั่นเอง เพราะว่าสกิล Comet จะมี cooldown ยี่สิบ วิเนาะ ก็จะเหลือศูนย์ค่ะ แล้วก็ลด fix อุ๊ย ลด fix หนึ่งด้วยนะ อุ๊ยดีอ่ะ จริงๆ สกิลนี้จะเป็นแบบ fix สองเนาะ ก็แค่แบบอีกหนึ่งวิ อ่า เราหาอะไรก็ได้หนึ่งวินะคะ ในตัวไม่มีตอนนี้ก็จะมีแค่หมวกกาแล็กซี่เนาะที่ลด ศูนย์จุดห้า ก็จะเหลือ ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่สกิลนะคะ สกิลจะอยู่ตรงช่องนี้นะคะ ไมซ์นะคะ นี่เลยจะมีสกิลโผล่ขึ้นมานะคะ นี่ เรามากดใช้กันดูนะ พอปะเนี่ย โอ้ mana ไม่พอ mana ไม่พอทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว ขอแบบกลับเมืองไปรับของโน่นนั่นนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปลองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่สกิล Comet เลเวลห้านะคะ ตอนนี้ก็เลเวลน้องแมวเลเวลหกนะคะ เป็นไงบ้างนะบึ้มมา โอ้โห ไล่นานมาก <laughs> ไล่นานมาก โอ้ ทุกคน อ่ะไล่ อ่ะไล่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  อ่ะไล่นะคะ ไล่ อ่ะอย่าเพิ่งหนีสิลูก อ่ะเรียบร้อย <laughs> มอนหนีก็คือเท่ากับจบนะคะ อย่าลูกอย่าหนี อ่ะได้ตัวเดียว <laughs> เออตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ อ่ะตรงนี้แหละมา อ่ะ ไล่ไปก่อนนะคะ เห็นไหม ของดี ราคาตอนนี้เหลือเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะ ไปจัดเลยค่ะ ใครที่ไม่ได้ไปงานนะ เนี่ยของดีเลย เรารับเซตอีเดนแล้วใช่ไหมคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เซตอีเดนดูนะคะ อ่ะ ใส่เซตอีเดนละมา ลองไล่สดดู อ๋อ ดีกว่าเยอะ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ดีกว่าเยอะ อ่ะ เซตอีเดนเท่านั้นนะคะ ที่สุดนะ the best นะ เซตอีเดน ตอนนี้เราจะใส่อาวุธอีเดนนะคะ นี่แล้วก็ปาก ปาก Adventure นะคะ แล้วก็เซตอีเดนหมดเลยนะคะ คอร์สก็จะเป็นคอร์ส fix ศูนย์จุดสาม นะคะ จริงๆแล้ว costume มันให้ลด fix หนึ่งวิแล้วนะคะ ก็จะเป็นคอร์สหลังอีก ศูนย์จุดสาม นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม แล้วก็คอร์สหมวกอีกเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ หายไปประมาณ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ประมาณนี้ นี่ นี่ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอมอนเยอะๆหน่อย ถ้าเราไปไปในอันนั้นไป นี่เห็นปะ ดีนะลดนะ ฟิกอ๋อคอร์สฟิกศูนย์จุดสามข้างหลังเนี่ย หามาเลยศูนย์จุดห้ายิ่งดีค่ะ ที่ช้าหน่อยน่าจะขาด บี ซี ที อ่ะ เห็นปะเอ้ย ตรงนี้แหละ มอนเยอะ เบิ่มเห็นไหม เอ้ยในนี้แหละ ยิ่งมอนเยอะยิ่งชอบ นี่เห็นปะ ดีไหมล่ะ เนี่ย เห็นปะ ที่สุด ที่สุดนะ ของดีเลยเนี่ย โอ้ย จริงๆสายสายกายก็ได้นะ เราก็แบบอัพ INT อัพ Dex ไปก่อน แล้วเราค่อยแบบเก็บเลเวลไปก่อน อ่ะ แล้วเดี๋ยวรอรอตอน ตอนท้ายเราก็ค่อยมารี skill รี status อย่างเงี้ย มาเป็นสายกายนี่ก็ได้นะ มันไม่ใช่ว่าแบบโคมไม่ใช่ว่า costume นี้เหมาะกับสายเวทอย่างเดียวนะ สายกายก็ได้นะคะ เราอัพ INT อัพ Dex ไปก่อนเลย เก็บเก็บไว้ไปก่อน แล้วแบบเดี๋ยวรอรอเราค่อยมา รอแบบเราเวลสักประมาณสองร้อยกว่าอะไรเงี้ย เราก็ค่อยมา มารี skill รี status เป็นสายกายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้นะ ไวไหมไวเนาะ เนี่ยไวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปมังกร นี่เราไม่ได้เก็บเวลตาม อ่าตามมอนสปอตไลท์ปะเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดแบบ อืม อันนี้ไม่ใช่มอนสปอตไลท์ปะ ยังขนาดนี้อ่ะ เกินไปปะ ใช่ไหม แล้วก็ลิงหินถึงเก้าเก้าเลยใช่ไหม จบที่ลิงหินเนาะ กับฮาร์ปี้ใช่ไหมคะ ฮาร์ปี้น่าจะดีกว่าลิงหินไหมอะ ฮาร์ปี้ต้องดูก่อนว่าเวลเท่าไหร่อะ ไวอะ เห็นปะ damage เหลือล้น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 อะปะ ไหนเท่าไหร่ สามหมื่น <laughs> สามหมื่น โอ้โหเจ็ดสิบสี่ละ นี้เหลือๆก็ได้อยู่นะเนี่ย มอน เห็นปะ โอ้ยสี่หมื่นแล้ว damage ปะ เนี่ยโอ้ของดีเลย